คือจั่งมีคนนั่งอยู่จั่งซี้นะพอเว้าแล้วก็คือจั่งมีคนมาจ้องเบิ่งเฮาอยู่บัดนี้ก็สิมามีอยู่พิบูลรักษ์เพราะว่าอยู่สุรินทร์บ่มีปัญญาได้ไป
เอาละครับพี่น้องครับผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่เพิ่นสัมผัสหลักกิโล ผู้ที่เพิ่นฝันเกี่ยวหลักกิโล ซึ่งถือกมาตั้งแต่งวด 12 แล้วก็มา 02 ที่ไปที่มาเป็นยังไงเดี๋ยวแอดสิพาเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นซึ่งเพิ่นก็ได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่นะครับซึ่งการที่เว่าถึงก๋วยเตี๋ยวเพิ่นนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในย่านนี้นะครับแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ถูกที่สุดในย่านนี้ให้มาเจินกินบ่เบิดหลายๆเพิ่นให้หลายวันต่อเดี๋ยวสิพาเข้าไปเว้ากับเพิ่นที่ไปที่มาเป็นหยังเพิ่นได้สัมผัสกับหลักกิโล เพิ่นไปจังใดมาจังใดแล้วก็เป็นงวดนี้เนี่ยได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแล้ว นะครับเพิ่นฝันเกี่ยวกับหลักกิโลแล้ว ซึ่งความฝันเพิ่นจะเป็นจังไดนะครับคลิปนี้มีที่เด็ดครับเอาตามแอดมาครับผมเดี๋ยวสิพาเข้าไปอยู่พอดีมา สวัสดีครับแม่ดวงครับผมสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
เป็นจังไดเบิดไปก๋วยเตี๋ยวน่ะ
หมดแล้ว
เบิดแล้วว่าโอ้ยเสียดายได้ว่าสิมากินบ่ทันจ้อยบัดนี้
ต้องรีบมา
ว่าสิรบกวนถามเกี่ยวกับเรื่องหลักกิโลจักหน่อยเดี๋ยวว่างไปครับผมนี่
ว่างแล้ว
ว่างแล้วเนาะเฮ็ดอีหยังให้มันแล้วสักวันเดี๋ยวผมสิขออนุญาตตั้งกล้องสัมภาษณ์จักหน่อย
จ้า เสร็จแล้ว จ้า
อยากแบ่งปัน FC เพราะว่าหลักกิโลเห็นแต่อยู่สุรินทร์เท่านี้
จ้าที่นี่
บ้านนี้มันมีอยู่บ้านเฮาแล้วมันก็โอ้เว้ามากขนขิ้งลุกไกลผมไกลไปไกลมาเห็นผู้ใดโว้เอาพวงมาไล่ไปห้อยไว้อยู่หลักกิโลพะนะไกลไปไกลมาจะว่าสืบจนพ่อว่าเอ้า
ขึ้นเต็ม หนูนี่แหละ
แม่ดวงว่าซั่นว่าเพิ่นถือเลขน้ำหลักกิโลตัวว่าซั่น
อืม
ผมก็เลยไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่ง ที่ผ่านมาวันหนึงน่ะ
จ้า
ก็เห็นเลข02เนาะ
จ้า
แล้วก็เห็นเลข12
126ตะวันออกเลขหน้า
ครับผม นั่นล่ะเดี๋ยวจังไหนดีขอสัมผัสจังหน่อยว่างแล้วเนาะนี่เนาะ
จ้า
เอาโอ้ยมากกันก๋วยเตี๋ยวบ่ได้กินซ้ำขายดิบขายดีครับพี่น้องครับผม
ว่างแล้วจ้าหมดแล้วขายดีค่ะ
ขายดิบขายดีให้ว่าคันผู้ใดมาบ่ทันบ่ายโมงนี่ให้ว่าบ่ได้กิน
แล้ว
วันดอกแต่เช้ามานี่เนาะอ่ะมาบัดนี้
ค่ะ
ขายจะโดนแล้วบ่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่เฮาก็ได้
ตั้งแต่ สงกรานต์พุ่นน่ะ
สงกรานต์
จ้า
ให้ว่าขายดิบขายดีบ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือเลย
<laughs> จ้า
ให้ว่าผู้ใดมาบ่ทันบ่ายโมงให้ว่าบ่ได้กิน
บ่ ได้กิน
วันเถอะ มานี่ที่ไปที่มาจังไดค่อยได้ไปรู้จักหลักกิโลเปลี่ยนจังไดคือไกลไปไกลมาลักษณะใดค่อยได้ไป
อัน เพราะว่าไปขายของตลาดพิบูลรักษ์ยามมื้อเช้า
โอ
ตี 5 ก็ต้องไปแล้วก็เลยบอกว่าคุณตาคุณยาย
้
หลักกิโลมาใหม่ ขอให้ลูกค้าขายดีเด้อคันคุณตาคุณยายมาอยู่นี่ ลูกก็มาบ้านปลายชีวิตลูกก็ได้มาอยู่บ้านนอกเฮาแล้วหนูเป็นคนลูกหลานบ้านโนนน้ำแทงแต่ว่ามาหากินอยู่วัดปู่ใหญ่ก็เลยวาจั่งซี้ ขนลุก
เดี๋ยว
แล้วก็เลย
บาดนี้เด้อเดี๋ยวผมขอแทรกจักหน่อยเนี่ย เป็นจังไหนค่อยมีความรู้สึกว่าหลักกิโลเนี่ยต้อง มี จิตวิญญาณอยู่หั่นหรือว่าหลักกิโลนี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจังไดเป็นหยังค่อยได้เกิดความคิดจังซี่มาที่แรกก็สิได้จมปากจมคำ
เพราะว่าขับรถไปนี่รู้สึกว่ามันเป็นคือเป็นอิหยังเป็นมั่วๆลางๆอยู่หลักนั่นแหละแล้วจะขนลุกขึ้นมาเลย
อยู่หลักหั่นน่ะ โอ้
ก็เลยบอกว่า
ว่าจะกลายไปหลักนั่นน่ะ
จ้ะก็เลยบอกว่าคุณตาคุณยายหนูไปค้าขาย อันขอให้หนูขายดีๆเด้อหนูไปขายอยู่ตลาดพิบูลรักษ์วัดปู่ใหญ่เฮา
ครับ
หนูก็เป็นคนบ้านนี่ล่ะ
ครับ
อันบ้านปลายชีวิตผลสุดท้ายหนูก็ต้องมาหากินอยู่บ้านนอกบ้านเฮาหนูจากบ้านไปหลายปีก็เลยวาจั่งซี้เนาะ
อืม ครับ ครับผม
บ้านนี้ก็มีความรู้สึกว่า มันก็เลยมีคือจังเพิ่นเห็นเฮานี่คือจังเห็นคือจังมีคนนั่งอยู่หั่นน่ะ
โอ้ก็เป็นคือยังคนนั่งอยู่หลักกิโล
ก็เลยบอกว่าบัดนี้ก็สิมามีอยู่พิบูลรักษ์เพราะว่าอยู่สุรินทร์บ่มีปัญญาได้ไปกราบไหว้ก็เลยว่าจั่งซี้นะ
อื มห่วยมันมาจากสุรินทร์มาอยู่นี่บ่เนาะบ้านนี้เนาะบ้านนี้คือมาไกลซะเนาะเว้ารู้เรื่องกันบ่เนาะมัน
เลยบอก ก็เลยบอก บัดนี้ก็เลยพอเว้าใหม่ๆก็เลยมาออกตัวนา
ครับ
ออกตัวนาหนูเพิ่นไปซื้อ826
อืม
เพิ่นมันออก128เอ้ยเออแม่นบ่ 1จ้าที่แรก
ฝันเกี่ยวบ่ที่แรกก็สิได้ซื้อเลขนำเพิ่นก็สิได้จมปากจมคำ
จ้า
แล้วเป็นหยังคือ
ฝัน
ได้ว่าปู่ย่าหรือเป็นหยังคือได้ว่าคุณตาคุณยาย
ก็มันเคยปาก
เห็นบ่
มันเคยปาก
โอ้คือความหมายเฮาบ่ฮู้ดอกว่าเจ้าที่เพิ่นเปลี่ยนผู้หญิงผู้ชายหรือจังใดแต่ว่า
จ้า บ่ฮู้ สิเป็น
ในความคุ้นปากคุ้นเคยปากเฮานี่เฮาก็เลยบอกว่าคุณตาคุณยายจังซี่เลยแม่นบ่
มันถนัดปากนะ
โอ้ครับผม
บัดนี้
งวดแรกเพิ่นว่าจังไดค่อยสาเหตุก็ได้
มีความรู้สึกว่าคือจั
ซื้อ 12
งมีคนนั่งอยู่จั่งซี้นะพอเว้าแล้วก็คือจังมีคนมาจ้องเบิ่งเฮายิ้มขายของก็ขายดีบัดนี้พอไปแล้วนะพอบอกเพิ่นแล้วนะ
อื มบอกเพิ่นแล้วน่ะ ขายของก็รู้สึกว่าขายดี
จ้าแล้วบัดนี้ มาวันที่1ตลาดนัดก็เลยบอกว่าคุณตาคุณยายคันแม่นแม่นอีหลีสิโชคให้ลาภลูกก็ขอให้ออก02แล้วงวดนี้
นั่น
แล้วหนูจะซื้อหมากซื้อผู้ซื้อหมากซื้อพวงมาลัยมาถวาย
02ออกมาแต่ใส่ 02โอ้02 กิโลหั่นโอ
ก็อยู่หั่นละ หลักกิโล แล้วบาท้นี้พอหนูขอแล้ว หนูก็บ่ซื้อบาทนี้หนูบอกว่า คันมันออกมาอีหลีก็แสดงว่า ยายให้แต่ว่าหนูบ่ได้ซื้อเพราะว่าเฮาขายของมันเราก็มาลงทุนตัวนี้หลายอยู่นะบางทีเฮาลงหน่อยเฮาก็บ่พอขาย
อืม ครับผมครับครับ อืม
บัดนี้ว่าคันออก02อีหลีหนูสิซื้อพวงมาลัยกับหมากมาไหว้มาถวาย
ครับผม ครับผม
บาดนี้มันผันออกมาหนูก็เลยต้องซื้อไปคุณตาคุณยายหนูบ่ได้ลบหลู่เลยมีโอกาสหน้าคุณตาคุณยายบอกหนูอีกนะบัดนี้หนูบ่ลบหลู่หนูเชื่อแล้วก็เลยวาจั่งซี้
โอ้โอ้ เป็นจังซี่สาเหตุที่พวงมาลัยห้อยยำยางอยู่หั่นก็คือ
จ้า <laughs> ของหนู
แม่ดวงนี่เอาไปถวาย
ของหนูเองเนี่ย
โอ้
บัดที่นี่หนูบอกว่าหนูบ่ลบหลู่แล้วหนูก็เลยวาจั่งซี้แล้วเมื่อคืนนี่ก็มาฝัน
เป็นจังซั่น ครับผม เมื่อคืนนี่ฝันแล้ว
ตายายเพิ่นมาสองคน
ในความฝันหั่น
จ้ามาอีหลาว่าซั่นเอาแม่ตู้สิให้เลข สิให้เลขเด้อว่าซั่น อีหยังล่ะว่าซั่น แม่ตู้สิให้หนู18ทั้งประตูเพิ่นว่าพุทธคุณตาว่า
อืม
สิให้19เพิ่นว่า
โอ้มาสองตายาย
จ้าอยู่นำกันนั่นน่ะพาผู้ชายเพิ่นก็พาพาดมาตายายเพิ่นก็พาพาดมาก็เลยบอกว่ายายเลยบอกว่ามาเชื่อแม่ตู้นี่
อืม อืม
แม่ตู้ใส่18ของพ่อตู้น่ะบ่ต้องเอาหรอก91น่ะ19น่ะว่าซั่น
อืมช่างว่าแต่เนาะบัดนี้
ไก่มันออกทั้งข้างล่างข้างบนได้ก็ดีเนาะ
ครับผมอ้าวแล้วบัดนี้ จังหวะที่ในฝันที่เฮาเห็นเพิ่นนี่เห็นอยู่ในสถานที่แบบใดจังใด
แค่นั้นล่ะ เพิ่นก็นั่งอยู่แถวนั้นล่ะ
นั่งอยู่แถวนั้นอยู่แถวหลักกิโลหั่นละ
จ้ะ อยู่แถวนั้นล่ะ
ตาคุณตาคุณยายเนี่ย
จ้ะ
ห้วยสร้างเป็นแต่
มีย่านมันเป็นเจ้าของนาเพิ่นบ่เนาะเพิ่นมาเฮ็ดแล้วมีหม้องอยู่เนาะ
โอ้ ก็มีส่วนเปลี่ยนไปได้
อืม
ข่อยขี่รถไกลมาเมื่อคืนนี่พวงมาลัยย่ำยางอยู่ข่อยตกใจเบิดอีหยังอีกเนาะบัดนี้ว่าซั่นดอกก็เลยถามหาผู้ใดเอาพวงมาลัยไปมานำหมู่นี้ว่าซั่นดอก
แสดงอันหนูก็ย้านเป็นเจ้าหน้าที่แถวข้างทางหลวงนั่นน่ะเพิ่นก็สิไม่มีบ้านหลักใหม่นี่ก็ส่ำว่ามีเรือนมาเพิ่นมาอยู่น่ะเนาะ
อื ม โอ้แม่นอยู่ อ่า
คันเพิ่นให้เฮาถูกอีกงวดนี้ก็พอสิได้ ก็เฮ็ดกันได้เดะเพราะว่าบ่เกี่ยวกับที่นาเพิ่นดอกมันเป็นที่หลวง
โอ้โอ้มามันที่หลวงอาจสิไปเฮ็ดเป็น
อืม
ศาลเฮ็ดอีหยังให้เพิ่นอยู่หั่นเนาะแม่นบ่
อืมพอตั้งเอาจอคนได้กราบไหว้รักสมรักษานั่นน่ะ
อืม ครับผมอืมเพราะ
หนูก็เลยบ่บัดนี้หนูเชื่อแล้วหนูบ่ลบหลู่
บ่ แล้วบัดนี้หลักกิโลหลักนั้นสิอยู่โค้งพอดีดิอยู่โค้งนั่นนี่ให้ว่าเอาเว้า
จ้ะ
ซื่อๆซะบอกว่ามีคนไปเสียชีวิตอยู่โค้งนั่นหลายเด้ว่ามัน
เนาะ
ธรรมดาเด้
เนาะ
บ้านหน้านกหงส์บ้านอีหยังแน่น่ะมาเสียชีวิตอยู่หั่นดูดิ
อืม หนูบ่รู้หรอกเพราะว่าหนูก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะก็เพิ่งมาอยู่
ครับผม ให้ว่าโค้งผีสิงหลักกิโลโค้งผีสิงเลยล่ะ
เนาะอ๋อ
หลักนั่นน่ะแต่ว่าข่อยบ่รู้ว่าเพิ่นสิอยู่หลักใดก็บ่รู้จัก
อืม พอดีเขาก็มาเฮ็ด
จนเจ้ามาสัมผัสพี่ล่ะ
พอดีเพิ่นก็มาเฮ็ดเพราะว่าหนูไปนี่หนูจะบอกเลยเพราะว่า ตี 4หรือตี 3กว่านี่ตลาดนัดหนูต้องไปแต่เช้าจั่งซั้นบ่มีทางเข้า
อืม โอ้ให้ว่าเปลี่ยนจังซี่ยามมื้อเช้านี่ไปขายของตลาดนัด
จ้า
กลับมาจากตลาดนัดมาขายก๋วยเตี๋ยว
ก็มาตั้งก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะ
ห่วยมาขยันคักแน่แต่คน เนาะ
ผู้หนึ่งก็ตั้งไว้ท่าเนาะ
อืม อืม
ก็นั่นน่ะหนูก็เลย หนูบอกว่าคุณตาคุณยายหนูบ่รับบ่ลบหลู่แล้วเด้อตอนนี้หนูเชื่อแล้วก็เลยวาจั่งซี้
อืม ครับผม
บัดนี้ก็เลยมาฝันเด้เมื่อคืนนี่
อืม
มันว่ายายว่าต้องเอาของแม่ตู้แล้ว18ว่าซั่น
เออ
ของพ่อตู้น่ะ19บ่ต้องเอาว่าซั่น
ครับผม
อู้ยสะดุ้ง
เอามันก็ 18อยู่หลักก็มีนี่
บ่มี
อืมเดี๋ยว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 
สะดุ้งขึ้นมาน่ะโอ
แม่นบ่มีบ่ 18นี่
้ย
เดี๋ยวผมสิกลับไปถ่ายหลักกิโลให้ FC เฮาเบิ่งอยู่
อ๋อเออ
อืม
หลังจากสัมภาษณ์แม่ดวงแล้วแล้วนี่ก็สิกลับไปให้พ่อพี่น้องเฮาเห็น
มัน อืม
วิวทิวทัศน์ในช่วงหลักกิโลนั่น
อ๋อ
ก็02ตรงๆเนาะ
แม่น 02เด้
02 เนาะบ่ได้กลับเลยเนาะอยู่หั่นเนาะ
บ่แล้ว
โอ้ยพอวันพาหนูก็เลยบัดนี้มันหวยออกบ้านเฮามันสิมีพวงมาลัยตะวันพากับวันโกนว่าหนูก็เลยบอกว่าหนูก็เลยไปบอกคุณตาคุณยายหนูอันพวงมาลัยบ่ทันมีเด้อหนูต้องรอวันพระ
ครับ
หนูสิซื้อมาไหว้เพราะว่ามันบ่คืออยู่ในเมืองอันนี้มันบ้านนอกเฮามันต่างจังหวัดหนูก็เลยว่าจั่งซี้
อื ม ครับผม อืม
บัดนี้พอซื้อไปให้ รู้สึกว่ามันก็ว่าเพิ่นดีใจอิหยังจั่งซี้ล่ะ
บ่ ในความรู้สึกเฮาเนี่ย
ในความรู้สึกที่ไปกราบไหว้เพิ่นน่ะคล้ายๆมันก็เพิ่นมานั่งเบิ่งเพิ่นดีใจหนูก็ขนลุกหนูก็เลยบ่กล้าเว้ามันค่ำแล้วหนูก็รีบกลับ
โอ้เพิ่นดีใจ
<laughs> ย้านคนมาเห็น้นำอะนะ
โอ เขาสิว่าเฮาเปลี่ยนบ้ามากราบหลักกิโลอีกง่ายอยู่แล้วติ
อืม
อืม เอาแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็อยู่ได้ซุที่ล่ะบ่ว่าสิอยู่นำกกไม้กกไหลเนาะว่าสิอยู่นำเฮือนนำซ่านแต่ผีบ้านผีเฮือนผีเฮือนผีเฮือนเฮาก็ยังมีเนาะ
อืม อืม ว่า ก็ยังมี
แล้ว
หนูก็เลย
ทุกหม่องนี่ก็มีเพิ่นก็อยู่ได้เบิดนั่นล่ะ
ว่าโอ้หนูบ่ลบหลู่แล้วเด้อคุณตาคุณยายเอ้ยวันนี้จะแม่นคักแล้วสิให้โชคให้ว่าอันลูกหลานอีกอะ
อืม อืม
ค่อยว่ากันนะเด้อ
อืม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 
เพื่อนก็เลยมาฝันนี่ล่ะ
อืมจำได้บ่ว่าเลขอยู่หลักกิโลมีเลขอะไรเนี่ยจำได้บ่แม่ดวง
ก็ ซึ่งมันมี126เนาะ
126 อ่า
แล้วก็ 02
02และ
112นี่มันออกไปงวดที่แล้วแล้ว
ครับผมครับ
หนูเพิ่นไปซื้อ261
ครับผม
บัดนี้หนูก็เลยไปขอเพิ่น
อืม
วันที่1 ตลาดนัดนะหนูไปขอว่าหนูก็จอดว่าให้หนูขายของดีแล้วคุณตาคุณยายคันงวดต่อมามื้อนี้
อืม ครับ
มื้อวันที่1คันมื้อนี้คุณตาคุณยายใส่โชคหนูดี ให้ออก02เบิ่งเด้อหนูว่าจั่งซี้
อืมเว้าจั่งซี้เลยท้าทายเลย
ขอให้ออก02นะหนูว่าจั่งซี้
อา คันของแท้นี่ให้ออก02 ดูติ
<laughs> โอ้ยพอออกมาแล้วหนูสั่นหมดหนูต้องรีบไปบอกว่าหนูบ่ได้ลบหลู่
02 อืม อืม บ่ได้ท้าทายอิหยัง
แม่นเพราะว่าเป็นน้ำเฮาทุนหน่อยน้ำมันสิไปซื้อเลข คันซื้อตัวนี้ยังตัวนี้จังสินะเดี๋ยวเฮาก็บ่พอซื้อของมาขาย
โอ้ มาเอาจั่งซี้
อืม
มื้อใดแม่ดวงว่างนี่ รบกวนไปจุดธูปขอนำเพิ่นให้จักบาทนี่เด้อ เออเมื่อใดสิไปน่ะ
ใกล้ๆแต่ว่าเพิ่นมาบอกแล้วแหม
โทรบอกแหน่
เพิ่นมาบอกแล้วก็สิบ่แม่นอันเดียวกันบ่
เอาของท่านโลดบ่
อืม
อืม
ก็เพิ่นมาบอก
เดี๋ยวคันเป้งวดหน้าเนาะ
อืมคันสมมุติว่างวดหน้างวดในรึจั่งใดหมู่นั่นล่ะ
เพราะว่าเพิ่นบอกแล้วสองตายายมานำกันเพิ่นว่าอัน้มึงอันอีหลาเอาของยายนี่18ของพ่อตู้ว่า19เพิ่นว่าอย่าไปเชื่อพ่อตู้เอาของยายนี่
อืม โอ โอ้
18ว่าซั่นเพิ่นว่า
ผู้หนึ่งบอก 18ผู้หนึ่งบอก19
ตาบอก
เอามันก็บ่ไกลกันเนาะ
อื
19 ยายบอก
ไกลเป้พูดใส่กัน
ม
18
โลด
ครับ
แล้วบัดนี้ยายน่ะให้เอาของเพิ่น
โอ้
บ่แม่นเพิ่นให้มาสามตัว
มันก็บ่แน่เดะบน18 ล่าง19 มันก็เป็นไปได้เดะ
จักแล้ว อืม
นี่หมอบ่เพิ่นให้มาสามตัวบ่หั่น
อืม หือ
เพิ่นให้สามตัวบ่หั่น
มันก็เป็น819แหล้ว
แม่น
แม่น
อืมคันเพิ่นให้สามตัวน่ะ
แล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าอย่าลืมว่า10เดะ 19ก็109ได้คือกันเด้
อืม
อ่า
ก็
เดี๋ยว
18 ก็ 108ได้คือกันเด้
นี่แหละในบริเวณนี่แหละเนาะ ในวงเ
อ่า
แม่นบ่
ครือข่ายนี่แหละเนาะ
ครับผม108 109หรือว่าสิ เป็น819ยังสิก็ได้
อืม
เพราะมันเป็นเลข3ตัวแต่ว่าคำว่า10เนี่ย คำว่า10นี่มันก็1กับ0แล้วแม่นบ่18ก็
อืม
108 19ก็109 แม่นบ่
อ่า
ก็นั่นแหละอยู่ในหันน่ะเนาะ
เป็นไปได้ซุอย่างล่ะเนาะ
จ้า
FC เพิ่นเก่งอยู่ดอก
ไป
เอาชอบก็จัดขัดกับพานเด้อพี่น้องเด้
อืม
อแม่ดวงเพิ่นฝันมาจังซี่ล่ะ
ยาย ตายายเพิ่นให้โชคเพิ่นเห็นลำบากกันเนาะ
ครับ
ก็บ่แน่ดิบางทีก็ขับรถเปียกฝนเปียกหมดยอดไป
บ้านนี้เนี่ย ยามมื้อเช้าก็ได้ติ โอ้ยเพิ่นให้มา2 งวดก็บ่ได้มีโอกาส
ก็เลยว่า ก็เลยว่าเพราะว่า
ได้ซื้อเนาะ
บั้นปลายชีวิตลูกหลานก็ได้กลับมาอยู่บ้านเด้คุณตาคุณยายมาหาอยู่หากินอยู่บ้านก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
เอา โอเคครับผมเนี่ยก็จังไดก็ ขอบคุณแม่ดวงหลายๆในส่วนตัวเลขตัวเบอร์ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผมครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ จ้า
บัดนี้ก็มาเบิ่งครับพี่น้องครับผม
โอ้เป็นไห้แล้วบัดนี้
นี่ล่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเล่าก็ได้ผู้ใดที่ไกลไปไกลมาอยากมารับประทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยราคาถูกนะครับต้องเน้นด้วยนะครับว่าราคาถูกมาก นะครับผมก๋วยเตี๋ยวซุมื้อนี่
คันหิว
บ่มีแล้วที่ 30 บาทเนาะ
ถ้าหิวมากก็บอกเอาเยอะๆก็ได้ตามสั่ง
อยู่นี่นี่ขายธรรมดา30บ่
สี
ใช้40 บ่
สีแล้วน้ำตาลมันขึ้นเครื่องปรุงขึ้น
โอ้ นี่ครับผม40 บาทนะครับกินจนอิ่ม จนล้นถ้วยครับผม
เพิ่นว่าผู้ใดหิวหลายบอกว่าซั่นเพิ่นสิให้หลายๆ
โอ้คันมีพิเศษพร้อมคือพิเศษว่าพิเศษเงินนี่คันผู้ใดหิวหลายก็บอกว่าข่อยหิวหลายเพิ่นก็เพิ่มให้อยู่แต่ว่าเงินยังซ้ำเก่าเอาคือดีแท้ อันนี้ครับพี่น้องครับผมบรรยากาศโดยรอบๆนี้นะครับให้ว่าบรรยากาศดีมากนะครับในส่วนของร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ดวงจิตสัมผัสแม่ดวงสัมผัสหลักกิโลนี่นะครับผมนี่ครับผม โอ้บรรยากาศคักขนาด คันผู้ใดสีมากะที่กัดก็คืออยู่สามแยกวัดบ้านดงปอนะครับ สามแยกวัดบ้านดงปอ ตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับผมแวะเวียนมาเด้อผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภก็แวะมาหันถือธูปมาพร้อมมาขอเพิ่นพร้อม มาจุดธูปจุดเทียนขอเพิ่นพร้อมก็ได้ว่าเป็นหยัง คันผู้ใด อยากมาฮู้จักกันครับคุณแม่ดวงนี่ครับผมหลังจากเลขออก18กับ19แล้วนี่ก็นี่ละมาได้อยู่นี่ละครับผมเนี่ยบริเวณครับผม โอ้บรรยากาศดีร่มเย็นครับผมร่มผ่านตลอดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิทิมท้ายไว้ซ้ำนี้ครับพ่อพี่น้องครับผม สำหรับคลิปหน้าเฮาก็ค่อยมา เบ้ากันต่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจังไดในส่วนตัวเลขปูพอตู้เมตตาหรือว่าคุณตาคุณยายเพิ่นสิมาบอกมีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่ถ้าติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อครับผม